ที่นี่สถานี Banpong ที่นี่สถานี Banpong ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานี Banpong โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยครับ ชานชาลาจะอยู่ทางด้านขวามือของท่าน โปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่ 252 รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งปลายทางสถานีธนบุรีครับ ขบวนรถเที่ยวนี้ได้ออกจากสถานี Banpong ไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมทางหนองปลาดุก สถานีคลองบางตาล สถานีโพธิ์มะเดื่อ เป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานี Banpong ในนามของการรถไฟขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทาง และหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีก ขอขอบคุณครับ